ฤดูฝนเริ่มต้นพรุ่งนี้แล้วนะคะ สิบห้า พฤษภาคม คาดว่าช่วงต้นฤดูฝนจะมากค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ สิบห้า พฤษภาคม ประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการค่ะ โดยในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มพัดปกคลุมประเทศไทย และมีกำลังแรงขึ้นเป็นช่วงๆ ขณะเดียวกันก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านทะเลอันดามัน ทำให้ฝนทั่วไทยยังคงกระจายอย่างต่อเนื่อง ต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสมทางด้านตะวันตกของภาคเหนือ บริเวณจังหวัดตากและแม่ฮ่องสอน ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ บริเวณนี้อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้นะคะ จากนั้นช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม มรสุมอ่อนกำลังลงบ้าง แต่ว่ายังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำ สำหรับฤดูฝนในปีนี้นะคะ ช่วงต้นฤดูการกระจายของฝนยังดี มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าพอเราเข้าสู่ปลายมิถุนายนถึงต้นกรกฎาคม อาจจะมีฝนน้อยค่ะ หรือว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าฝนทิ้งช่วงนั่นเองนะคะ ดังนั้นฝนที่ตกในช่วงนี้เกษตรกรควรหาแหล่งสำรองน้ำไว้ใช้นะคะสำหรับอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรในช่วงที่มีฝนน้อยในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าค่ะ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเล่าให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN Earth ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ